สวัสดีค่ะ FC ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า <coughs> สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ <coughs> โอ้โห สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้ เหมือนเขาอยากที่จะเจอคุณนะคะ เห็นไหมสองถ้วยแล้วก็ Page of Cup นะคะ ดูมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะ อยากจะนัดเจอนัด drink นะคะสำหรับคนที่หาคู่ออนไลน์แม่หมอมองว่าคุณจะได้เดทเร็วๆนี้เห็นไหมสองถ้วย อยากมีกันและกันนะคะ อยากชนแก้ว หรือว่าอยากที่จะพาคุณไปปาร์ตี้ก็ได้นะคะ หรืออยากที่จะพาคุณไปทานอาหารก็ได้นะเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้ไปงานกินเลี้ยงหรืองานเฉลิมฉลอง หรือจะพาไปดินเนอร์ก็ได้นะ เพราะมันเป็นสองถ้วยแล้วก็ Page of Cup นะคะ แต่วันนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้ โอ้โห อยากให้คุณเข้าใจเขานะ อยากให้คุณมีความสุขที่สุดเลย อยากให้คุณง้อเขา อยากให้คุณกลับมาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ มีการพูดคุย มีการหยอกล้อกันก็ได้นะ ดูมีความต่างวัยกันสูงมากๆเลยนะคะ อันนี้ Page of Cup อยากให้คุณง้อ อยากให้คุณเข้าหาก็ได้นะคะ อยากให้คุณไป เหมือนไป <coughs> เที่ยวกับเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ แต่แม่หมอมองว่าเหมือนอยากให้คุณหันหน้าเข้ามาคุยกับเขาดีๆนะคะ ปรับความเข้าใจกันก็ได้นะ แสดงว่ามีคนอยากที่จะ เจอคุณนะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้โอ้โหอยากให้คุณ เหมือนไม่อยากให้คุณเข้าใจเขาผิดนะคะ คนคนนี้นะ เห็นไหม Two of Swords ตอนนี้เขาไม่รู้เลยไม่อยากให้คุณบล็อกเขาคนคนนี้ไม่อยากให้คุณบล็อก หรืออยากให้คุณแบบ เข้าใจเขาอะตอนนี้เขาทำตัวไม่ถูกนะคะ ว่าคุณคิดยังไงอะนะ เห็นไหมถึงแม้ว่าคุณกับเขาไม่ได้เจอกันนะคะ แต่เขาก็ยังมีคุณในความคิดเห็นไหมเป้าหมายก็คือคุณนะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอถึงแม้ว่าจะมีผู้คนผ่านเข้ามาคุณก็ยังอยู่ในใจเขานะคะ คุณตรงใจคุณถูกใจเขาที่สุดเลยนะตอนนี้เขาสับสนมากๆเลยนะ เขากำลังหาทางออกก็ได้คนคนนี้นะ เห็นไหมบล็อกเขา อาจจะมีการบล็อกกันก็ได้ หรือคุณไม่เข้าใจเขาหรือมีทัศนคติที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ดูเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วมีนพิจิกกรกฎนะคะ อีกฝ่ายเงียบหรืออีกฝ่ายเป็นคนที่เซนซิทีฟหรือขี้น้อยใจประมาณนี้นะหรือในความสัมพันธ์เนี่ย เลือกที่จะคิดหรือเลือกที่จะทำตามใจตัวเองอะนะอยากให้คุณหันหน้าเข้ามาคุยกับเขาดีๆ ไม่ต้องแบบเงียบหรือไม่ต้องมีการบล็อกกัน หรือไม่ต้องมีการ แบบเอาแต่ใจนะคะ เห็นไหม Queen of Wands เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ อยากที่จะติดต่ออยากที่จะพูดคุยนะคะ อยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่ คือเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยเหมือนเขาอยากที่จะคุยกับคุณอะอยากที่จะเข้าหากับคุณให้มากกว่านี้ อยากที่จะมีกันและกันนะ เห็นไหมคุณอาจจะมีเนี่ยมันเป็น Queen of Wands อะคุณดูดีนะคะ ดูมีเสน่ห์มากๆเลย จนเขารู้สึกว่า ทำยังไงที่จะได้เข้าหาคุณก็ได้นะคะ ดูมีตำแหน่งอะนะ สี่ไม้เท้าหรือมีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานมากๆเลย จนเขารู้สึกว่าเสียใจนะคะ ที่คุณกับเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขาเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะห่างนะคะ เลือกที่จะบล็อกกันอะนะมันทำให้เขาคิดมาก เหมือนเขารู้สึกว่าเขาหาทางออกในความสัมพันธ์มากๆเลย คุณดูตัดอะนะคุณดูไม่สนใจเขา ยังอยากที่จะมีคุณยังอยากที่จะร่วมงาน ยังอยากที่จะมีกันและกันอะอยากที่จะเดินทางมาหาเห็นไหมสองไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทำงานเก่งมาก เป็นคนที่ชัดเจนในความคิดมากๆเลย Queen of Swords พร้อมตัดนะคะ มีความมั่นใจในความคิดของตัวเองสุดๆเลยนะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ฉลาดแล้วก็เก่งนะคะ รอบรู้ <coughs> เห็นไหมเขาไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันก็ได้นะเห็นไหมคุณบล็อกตัวเองอะนะคุณถอยห่าง หรือคุณมีกำแพงกับเขาอะนะทำให้เขาอยากที่จะเข้าหา แต่คุณก็ คือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากเข้าหาเห็นไหม Knight of Wands อะ อยากที่จะเข้าหาเห็นไหมอีกฝ่ายก็รู้สึกว่าบล็อกตัวเองหรือว่าถอยห่างเขารู้สึกว่าคุณเหมือนกลัวความสัมพันธ์อะนะเหมือนไม่อยากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันกดดันก็ได้นะคะ90เห็นไหม แตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานมากๆเลยนะเพราะการสื่อสารก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเงียบข้อความคุณก็เงียบเหมือนเขาอยากคุยกับคุณอะคนคนนี้ความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่า เหมือนคุณดูไม่สนใจเขาอะนะเหมือนคุณไม่อยากที่จะคุยเหมือนคุณไม่อยากที่จะคบกับเขานะคะ ห่างกันมานานแล้วก็ได้นะในความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกของเขากับคุณ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณเหมือนไม่อยากให้คุณกลัวเขาบล็อกเขาอะอยากที่จะพูดคุยอยากที่จะมีการเข้าหาพบปะ เจอกันเหมือนเดิมอะคนคนนี้นะคะสองไม้เท้าอยากที่จะร่วมงาน สองสาม อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งก็ได้นะคะ อาจจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเคยทำธุรกิจนะคะ สองไม้เท้าร่วมหุ้นลงทุนกันก็ได้นะคะ มีการติดต่อประสานงานกันก็ได้นะ ตอนนี้มีการ เงียบอะ เนี่ย Eight of Pentacles อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องจบกันห่างกันนะ Strength เห็นไหม เขายังมีคุณนะ คุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณเหมือนเขาไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องตัดกันอะ Devil เห็นไหม เขายังหลงไหลอะเขายังหลงไหล เขายังมีคุณนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขาไม่อยากที่จะตัดจบอะเขายังคิดถึงคุณเห็นไหมสองดาบอันนี้ Devil เขาตัดคุณไม่ได้ความรู้สึกของเขาอะ เขายังไม่ลืมคุณถึงแม้ว่าในใครบางคนอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้แม่หมอมองว่า ไม่ได้อยากตัดจบอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยซ้ำนะ Devil เห็นไหมเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูมั่นใจมากๆเลยนะ คุณดูมีโลกส่วนตัวสูง คุณดูบล็อกตัวเอง คุณดูเงียบนะคะ โซเชียลก็เงียบก็ได้ มีการบล็อกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เขากำลังหาทางออกก็ได้นะคะ จะต้องทำยังไงให้คุณกลับมาคุยนะคะ ให้คุณกับเขาได้กลับมาแบบว่า <coughs> มีกันและกันอีกครั้งก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่างเงี้ยนะ คุยออนไลน์หรือว่าเข้าใจกันก็ได้นะคะ เห็นไหมสองถ้วย อันนี้สองไม้เท้า รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เป็นความรู้สึกดีมากที่ได้เจอหน้าคุณหรือว่าที่ได้พูดคุยกับคุณอ่ะ มันเป็นความสบายใจหรือมันเป็นความสุขมากๆเลยนะ โอ้มันเป็นเขารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์มาก เหมือนเขาไม่ได้รับรู้ข่าวคราวของคุณเลยนะคะ เห็นไหมสองไม้เท้าของเขาสองดาบ ต่างคนต่างยังตัดความรู้สึกจากกันไม่ได้นะคะ แต่มันเป็น Devil อ่ะ อันนี้สองดาบ Devil แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องตัดสินใจนะคะ ที่ต้องเลือก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะอยู่เปิดเผยร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ จนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจบนะคะ อยากถอยออกมาก็ได้เก้าไม้เท้า รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ได้ความสำคัญประมาณนี้ก็ได้นะคะ <coughs> เห็นไหม Page of Cup กับ Queen of Swords ดูมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะ ดูมีความต่างวัยมาก เขารู้สึกว่าคุณตัดคุณใจเด็ดนะ คุณมั่นใจในความคิดเห็นไหม Page of อันนี้ Page of Cup แสดงว่าต่างวัยอ่ะ เหมือนเขาอยากกลับมาง้อคุณอ่ะ คนคนนี้นะ ถ้าบางคนที่ห่างกันนานๆแม่หมอมองว่าเขาจะกลับมานะ หรือทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันเนี่ย จากเก้าไม้เท้าอันนี้มันเป็นแบบ Knight of Wands อ่ะ กลับมาร่วมงานหรือกลับมามีความเข้าใจพูดคุยกันเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ไม่ต้องอึดอัด เห็นไหม สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ เนี่ยมันเป็น Devil อีกแล้วอะ เป็น Devil แสดงว่าต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง อยากคบกับคุณแต่มันเป็นเจ็ดดาบมานะ หรือว่าเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง อยากที่จะเจอคุณเจ็ดดาบมา แต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่า คุณมีเรื่องที่ปิดบังเขานะคะ อยากให้คุณเคลียร์ อยากให้คุณมีความชัดเจนกับเขาให้มากกว่านี้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีใครนะ แต่แม่หมอเห็นสองดาบกับอันนี้สองไม้เท้าอีก Devil มานะคะ ในความสัมพันธ์นะอาจจะมีใครบางคนที่ไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการ โอ้โห Devil อันนี้ Devil อีก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เก่งฉลาดนะคะ เอาตัวรอดก็ได้นะ สิ่งที่เขาต้องการอยากเจอคุณนะ แต่กลัว กลัวความคิดของตัวเองนะคะ กลัวแบบ กลัวในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานนะคะ หรือมีคนให้การยอมรับเขามากๆเลย เขาดูมีตำแหน่งนะคะ Queen of Wands เนี่ย ดูมีตำแหน่ง ดูมีอำนาจ Devil เก้าไม้เท้าดูมีประสบการณ์สูง เก้าดาบอีกนะคะ <coughs> มีหน้าที่การงานดีก็ได้นะคะ บางคนเจ็ดดาบ มีความระมัดระวังตัวนะ ไม่สามารถเปิดเผยได้ เนี่ย 7 8 9 เห็นไหม ในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกกดดันและรู้สึกกลัวระแวงในความสัมพันธ์นะ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจก็ได้นะคะ เห็นไหมเขายังตัดคุณไม่ได้ เนี่ยดูมีความแตกต่างอันนี้ขาวกับดำอ่ะ คุณกับเขาดูมีความแตกต่างกันมากเลยนะ ไม่อยากจบนะคะ อยากที่จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เขาคิดมากเหมือนเขาไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอะนะในหัวของเขาอะเขายัง หาวิธีที่จะเข้าหาคุณก็ได้Chariot อยู่ไกลกันนะ ดูมีทัศนคติหรือความคิดที่ไม่ลงรอยกันเลยอะนะ ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ Chariot อยากเดินทางมาหาคุณอะนะ แต่คนคนนี้ดูไม่ค่อยที่จะเข้าใกล้ ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ เนี่ย10ถ้วย โอ้โห อยากให้คุณมีความสุขนะคะ Empress เห็นไหม อยากง้อคุณอะคนคนนี้นะคะ เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการเขาไม่อยากให้คุณตัดเขานะคะ เนี่ย Knight of Swords ไม่อยากให้คุณใช้อารมณ์อะ สอง Chariot อันนี้ Knight of Swords โอ้โห อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันประนีประนอม ไม่อยากให้ทะเลาะกัน Wheel of Fortune อยากให้มีอะไรก็พูดกันนะคะ มีแบบเขาเรียกอะไรนะ มีการพึ่งพากันและกันก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ หนึ่งถ้วย เขา happy มากที่มีคุณนะคะ อยากที่จะร่วมงานกันไปแบบนี้นะในความสัมพันธ์นะ แต่ความสัมพันธ์นี้บางทีมันก็เสี่ยงเกินไปในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ Empress Devil Empress โอ้โห คุณอยู่ในใจเขานะ เขายังตัดคุณไม่ได้ ยังคิดถึงคุณนะคะ อันนี้หนึ่งถ้วย Queen ถ้วย โอ้โห คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลย คุณทำให้เขารู้สึกว่า เรียกอะไรอะอยู่กับคุณแล้วมีความสุข อยู่กับคุณแล้วได้รับความรักหรือการเอาใจใส่หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ Knight of Swords ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องตัดจบ ไม่อยากให้ต้องใช้อารมณ์อะนะ อยากที่จะติดต่อ อยากที่จะเดินทางมาหา Wheel of Fortune แสดงว่ามีใครบางคนที่ตัดจบแล้วก็ มีเรื่องปิดบังกันก็ได้ มีความไม่เข้าใจกันแต่ Wheel of Fortune ไม่อยากจบนะ อยากที่จะเจอกันอีกครั้งก็ได้นะคะสามไม้เท้า อยากที่จะร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าอยากที่จะมีกันและกันแบบนี้ พูดคุยกันตกลงเจรจากันด้วยความเข้าใจนะคะ Chariot มีความคิดที่ต่างกันนะทัศนคติก็ได้นะคะ ต่างกัน เชื้อชาติศาสนาก็ได้นะคะ และความเป็นอยู่ดูมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคนคนนี้นะ ดูมีคนที่ คิดเร็วตัดสินใจเร็วนะ ข้อความโอ้โหบางคนเป็นชาวเอเชียนะคะเนี่ยเขาบอกว่ารอเธอทักมา ฐานะต่างกัน นอนร้องไห้เนี่ยเห็นไหมมีคนนอนร้องไห้เพราะมันมีเก้าดาบมาน่ะ แสดงว่าเขาก็เสียใจเขาก็นอนร้องไห้เหมือนกัน789โอ้โห มีคนนอนร้องไห้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าเธอตลก งานยุ่งจริงๆเขาบอกว่าฉันไม่มีใครนะ ฝันถึงเธอ ดูอบอุ่น เมื่อไหร่จะมาง้อ เนี่ยบางคนมีภาระเยอะเห็นไหมเดวิลบางคนเขามีภาระเยอะที่จะต้องจัดการนะคะ เจอกันช้าไป เกี่ยวข้องกับวันศุกร์ เนี่ยบางคนทำงานที่เดียวกันนะคะ เนี่ยแอบกิ๊กกัน มีคนเซ็กซี่ อยู่กับเขาแต่เราคิดถึงเธอ เนี่ยเขาบอกว่าฉันรักเธอนะคะ เธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้ มีวันเสาร์ เนี่ยมีแอบรักเธอนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้ โอ้โห อยากให้คุณเปิดเผยนะคะไม่อยากให้คุณโกหกไม่อยากให้คุณใส่หน้ากากเนี่ยมันมีหน้ากากอะ อยากให้พูดความจริงนะคะมีการโกหกกันก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาสัมผัสถึงความรู้สึกนะคะหรือคุณทำให้เขารู้สึกว่าความคิดของเขาเปลี่ยนไปนะคะเห็นไหม Higher Power ความรู้สึกของเขาดู เรียกอะไรอยากพัฒนาตัวเองนะคะอยากทำตัวให้ดีขึ้นนะคะเจอกันเพื่อมายกระดับจิตวิญญาณก็ได้นะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงหรือมีความคิดที่มันแตกต่างอ่ะเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ เนี่ยอยากที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะอยากให้คุณแบบ ต้อนรับเขานะคะไม่อยากให้คุณไล่เขาก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมเขายังคิดถึงนะคะเขายังเฝ้าดูยังเฝ้าสังเกตการหรือยังเฝ้ามองคุณนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมยังคิดถึงคุณมากๆเลยนะ ความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่า สิ่งที่มันอยู่ข้างในเขาอะนะเขารู้สึกว่ามันยังมีคุณก็ได้นะอยากให้ประนีประนอมหรือไม่อยากให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันอะนะ อยากให้มีกันและกันแบบนี้อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขมันเงียบสงบมันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดีฟเห็นไหม คุณอยู่ในใจนะคะคุณอยู่ในความรู้สึกของเขาเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ตรงกันหรือ เข้ากันได้นะคะ แค่อยู่ใกล้ๆคุณก็ทำให้เขาแบบโอ้โหเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะอยู่ใกล้กันแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าหลงไหลคลั่งไคล้มากๆเลยนะ เนี่ยเขาบอกว่าฉันทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งฉันโอ้โห แสดงว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบรู้ตัวนะว่าจะถูกทิ้ง ฉันจะรอสัญญาณจากคุณนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไปนะคะ นี่ I want you เขาบอกว่าเขาต้องการคุณนะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตฉันนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าคุณทิ้งเขาคุณดูไม่สนใจเขานะคะคุณปล่อยเขาอะ เห็นไหมดูมีความแตกต่างกันมากๆเขายังรู้สึกดีนะคะเขายังมีความหวังก็ได้แต่คนคนนี้เหมือน ไม่อยากทำร้ายความรู้สึกคุณอะนะเหมือนไม่อยากทำร้ายคุณนะคะ เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ต้องทำก็ได้นะคะ เห็นไหมเขาอยากที่จะมีคุณร่วมทางเดินนะคะไปด้วยกันแบบนี้ยาวๆนะ เนี่ย สังเกตการอีกแล้วแสดงว่าเขาแอบส่องคุณนะคะเขายังอยากที่จะมีคุณยัง ต่างคนต่างแอบส่องกันก็ได้นะคะคนคนนี้นะ เหมือนเฝ้าสังเกตการเหมือนเฝ้าดูคุณอยู่นะ My dear เห็นไหม อยากที่จะมีคุณนะคะร่วมทางก็ได้นะคะ ไปด้วยกันนะคะหรือ มีอะไรก็แบบว่าพูดคุยกันก็ได้นะคะอยากที่จะมีกันและกันไปแบบนี้นะคะเห็นไหม ไม่อยากให้คุณแบบ อยู่ห่างกับเขาอะ เนี่ยในหัวของเขานะคะคิดถึงแต่คุณเนาะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะอยากที่จะแต่งงานอยากที่จะ support อยากที่จะมีลูกอยากที่จะปกป้องคุณนะ โอ้โห แสดงว่าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เนี่ย คุณเหมือนเขาเรียกอะไรยาชูกำลังเหมือนชุบชีวิตนะคะ มันมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลย